ครับ พาเพื่อนๆมาที่สวนบ้านพันธุ์ไม้พอเพียงอีกเหมือนเดิมครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องกล้วยๆนะครับ เพื่อนๆครับ หลังจากที่ปลูก มาเป็นเวลา 6 เดือนแล้วเนี่ยนะครับ บ้านพันธุ์ไม้พอเพียงก็ปลูกกล้วยด้วยกันหลายชนิดเนาะ กล้วยที่ยืนต้นได้ดีและสวยงามนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ เพื่อนๆ แล้วก็จะมีกล้วยพันธุ์อื่นๆอีกนะครับ เช่นต้นนี้ นี่ครับเพื่อนๆ เครือแรกของสวนนะครับ นี่นะครับ ดูจากทรงต้นแล้ว น่าจะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับ นี่นะครับ กล้วยเล็บมือนางต้นนี้เนี่ยนะครับ ปลูกพร้อมกับกล้วย น้ำว้าด้านนู้นแหละครับ แต่ด้วยความเป็นพันธุ์ของกล้วยที่แตกต่างกันเนาะเครือแรกของสวนเลยเป็นของเล็บมือนางนะครับ นี่นะ การจัดการกล้วยเพื่อนๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ อยากให้กล้วยลูกโตนะครับ ก็แบ่งหนึ่งกอเป็น3รุ่นเพื่อนๆนะ รุ่นใหญ่สำหรับออกลูกครับ รุ่นกลางก็ทยอยขึ้นมานะครับ รุ่นเล็กก็ปล่อยไว้สักหน่อนึงนะครับ เดี๋ยวเขาแทนกันขึ้นมาเนาะ หนึ่ง กอควรมีประมาณ3ต้นพอนะครับ แล้วก็ การจัดการปลีนี่นะครับเขาบอกไม่ให้แต่งกิ่งอย่างนี้เยอะนะเพื่อนนะให้เขารับแสงเต็มที่เพื่อจะให้ลูกสมบูรณ์นะครับ การจัดการปลีกล้วยมีด้วยกันหลายรูปแบบเพื่อนๆเพื่อนๆจะหักปลีไปกินแต่ไม่รู้กล้วย เล็บมือเขากินปลีกล้วยกันไหมนะครับ บ้านพันไม้พอเพียงเคยกินแต่ปลีกล้วยของกล้วยมะลิอ่องหรือกล้วยน้ำว้านะครับ ก็จะไปจัดการนะครับ บางท่านก็สามารถตัดตรงนี้ตัดครึ่งนี้เลยเพื่อน นี่ฮะตัดครึ่งปลีอย่างนี้นะครับ เพื่อ ให้ไม่เป็นแผลไปถึงเครือนะครับ เพราะบางหวีของเครืออาจจะมีความเสียหายได้นะครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ก็มีหลายสูตรหลายเทคนิคนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยเนาะนะครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ยก็เป็นพืชที่ทนทานนะครับ เป็นพืชคลุมดินที่ดี เป็นพืชที่ให้ปุ๋ยกับดินที่ดีนะครับ เป็นพืชปรับสภาพดินที่สุดยอด ปลูกพืชข้างๆต้นกล้วย พืชเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับ เพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูกล้วย เครือแรกของสวนบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ผลงานของเล็บมือนางจ้า วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะครับ สวัสดีครับ